สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้มาเล่นเนื้อเรื่องของซาฟิเยตอนที่หกนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ก็สรุปว่าเราจะไม่เอาตามที่อาลีปาชาแนะนำว่าได้รับข่าวจากสายลับว่าจริงๆกษัตริย์เขาชื่นชมไดอาน่าน่าจะเข้าทางสร้างความสนิทสนมกับไดอาน่าน่าจะดีกว่าไหม ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ย จากความเห็นของซาฟิเยเองแล้วก็ราชินีฮูเลมก็ตัดสินใจแล้วว่าเธอจะเอาชนะใจแคทเธอรีนเป็นราชินีของที่นี่นะครับ ราชวงศ์วาลัว แล้วก็ส่วนทหารเอกอาลีปาชาก็ให้ไปสร้างความพึงพอใจกับทางกษัตริย์แล้วก็ข้าราชการระดับสูงเอาละครับ ก็ดำเนินเรื่องต่อนะครับ มาที่สำนักงานเมืองของเมืองมาเซครับ อ่า ราชินีฮูเรนว่า อ่า ขอบคุณซาฟิเย ซาฟิเยว่า มันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรใหญ่หรอกค่ะ ฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าราชินีจะปฏิเสธกาแฟของเราทันทีที่เธอเห็นมัน เออ ก็คือแคทเธอรีนเขาปฏิเสธกาแฟนะ แต่ว่าซาฟิเยคิดว่าถ้าทำให้ราชินีแคทเธอรีนเขาสนใจดื่มกาแฟได้ก็จะทำให้คนนิยมดื่มกาแฟตามเธอได้ <laughs> แล้วจะได้การค้าขายกาแฟได้กำไรสูงเลย เออ ราชินีฮูเลนก็บอกว่า แต่คุณก็ยังมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำใช่ไหม ซาฟิเย อืม ซาฟิเยว่าดีเลย ฉันก็ยังไม่มั่นใจนะ เลลี่ <laughs> ฮูเลนก็บอกว่า เออ ผม ดิฉันก็ล้อเล่นนะ ฉันก็จริงๆแล้วจะมีความคิดด้วยตัวของฉันเอง อืม ซาฟิเยว่า อะไรเหรอคะ นั่นเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเลย ฉันหมายถึงว่าคุณจะมีอะไรที่น่าประหลาดใจ Amazing <laughs> ฝ่าพระบาท อืม ฮูเลนว่า คุณคิดว่ายังไงที่จะมีผู้หญิงที่ไม่ได้ถูกรัก ซึ่งจะได้รับความสนใจจากเธอขึ้นมา เออ อะไรเหรอคะ ซาฟิเยว่า หล่อนก็จะต้องถูก พุ่งเป้า อ่า บน เด็กๆของหล่อน ฉันได้ยินมาว่าที่ผ่านมา ในงานเลี้ยงรับรอง เธอก็ นำเอาเออลูกสาว ของหล่อนมาด้วยนะเออ ดังนั้น เราอาจจะเริ่มต้นที่ ดึงดูดราชินีแคทเธอรีนที่ ลูกสาวของหล่อนแทน <laughs> ซาฟิเยว่าว้าว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณเป็นคนหนึ่งซึ่ง มีความคิดเช่นนี้ฝ่าพระบาทอืม เอออะไรนะ <laughs> ฮูเรนว่าอ่า คุณได้ยินอะไรเหรอคะเออ ฮูเรนว่ามาฮินอ่าความรักของมาฮินดาวานต่อ ลูกๆของหล่อนก็ดีเท่าที่รู้ ได้ข้ามมาที่ อาณาจักรออตโตมัน ฉันก็อยากจะ เอ่อ ใช้เวลาของฉัน ในการ ได้เวลาที่ดีอย่างนี้เออ <laughs> ซาวิเยว่า ฝ่าพระบาท นั้นเราไปพบ หล่อนกันเออไปพบ ลูกของแคทเธอรีนนะ ไปที่ estate นะครับเออ estate นี้ปกติเข้าไม่ได้นะแต่ภารกิจนี้เราเข้าได้ อ่าซาวิเยและฮูเลนก็ มาถามที่วางมาเพื่อมาพบกับ ลูกสาวของ ราชินี ใครเอ่ย อันนี้เป็นยามหรือเปล่าอ่า ที่รัก มักกะเอ่อมักกะเล็ต <laughs> สุภาพสตรีสุดที่รักของผม <laughs> ประมาณนี้อ่าคนนี้นี่เอง เออคนนี้เคยเจอใน quest นะครับที่ ชื่ออะไรนะ เป็นเอ่อเป็นคนรักกับ ที่ให้ให้ตังค์นะให้ทุน ผมจำชื่อไม่ได้ละอยู่ที่อีกเมืองนึงนะครับ เป็นเป็นเอ่อ ให้ทุนสำหรับการสำรวจนะเออ มาการเร็ตแล้วกันผมเรียกมาการเร็ต ดีวา วาลีดิสเออใช่เป็นครอบครัวของวาลีดิสเออ เออ มีคนหลายคนเลยมาที่นี่ งั้นผู้มีเกียรตินะเออประมาณนี้เออ ที่รัก <laughs> ที่รักของฉัน ชื่อกัสนะ สำหรับคุณเกิดมา เมื่อ ผู้คนรายล้อมนะเออ มาการเร็ตว่าโอ้ คุณก็ชมไปแล้วเออ กัสก็บอกว่าเมื่อฉันกลับมาฉันจะสัญญาว่า จะแต่ง มีความรักที่เราจะแต่งงานกันโอ้ มาการเร็ตว่าจริงเหรอ และฉันจะคอยคุณโอ้ กัสก็บอกว่า แล้วผมจะกลับมาที่รักของผมเออ มาเลย <laughs> มาได้จังหวะเลย ซาฟิเยเห็นนี่เป็นการสนทนาของชาย ที่ทุกที่เลยนะเออโปรยคำหวานเออ ฮูเรนว่าโอ้โหซาฟิเย มันก็ชัดเจนแล้วที่ว่าวันหนึ่ง เมื่อคุณ ไม่ได้หมายถึงว่า คุณพูด นั้นก็ ต้องตั้งหลักกันใหม่ <laughs> ฮูเรนว่าขออนุญาตฉัน นกแห่งความรัก จะนำทางมาให้เออ เข้ามาในคฤหาสน์ที่กาเลตเออ เอออยู่นะครับเออมาการเลตก็บอกว่าว้าวเป็นเกียรติที่ได้พบกับ คณะทูตของออตโตมันที่มาพบฉันเออ มาการเลต ก็บอกว่า ฉันชื่อ มาการเร็ตดี วาลา ดีวาลิสเออ และเพื่อนของฉันเรียกฉันว่า มาการเลตตา เออ <laughs> ฮูเลนก็บอกว่า นั่นก็เป็น คู่ คู่ที่ยิ่งใหญ่ของคุณเลยนะคะเออโอ้ คุณทั้งสอง ที่ หมายถึง ถึงฉันแล้วก็ได้เวลาแล้วที่เรา จะได้ อยู่ในความรักของ อาณาจักรอืม มากาลิก็บอกว่า เรื่องราวความรัก ระหว่างสุเลมานที่หนึ่งและ สุลต่านฮูเรนได้แพร่กระจายอย่างที่รู้กัน ใน วาลิส <laughs> ที่ผมเคยพูดว่าเป็นวาโลอิสนี่ก็เป็น วาลิสนะครับอ่า อ่าฮูเรนก็บอกว่าโอ้อย่างนั้นเหรออืม พอ ใจเลย
It is good to see you.
มาการิก็บอกว่าบอก อีฉันมากขึ้นเกี่ยวกับคุณทั้งสองคนนะฮะเรื่องของความรักเออ อ่าก็มีเรื่องคุยกันแล้วนะครับฮุยเลนก็เริ่ม แชร์เรื่องราวของหล่อนเกี่ยวกับการพบครั้งแรกกับสุลต่าน และหลายเรื่องที่ ได้บังเกิดเป็นความรักด้วยกันเออ สาวๆคุย <laughs> ฮุยเลนก็บอกว่าดังนั้น ฉันก็ได้บอก เขาว่า ฉันอยากจะ ละทิ้ง ออกมาจาก อาณาจักรออตโตมันเพราะว่า เขาก็มี งานที่จะ เริ่มดำเนินการขึ้นมาอืม และจากนั้นล่ะเอ่อมาการเร็ตถาม บูเลนก็บอกว่าโอ้โห เมื่อดังนั้นเมื่อฉันเมื่อเขาส่งฉันมา ด้วยสิ่งนี้เป็นกวีเหรอ <laughs> พูดเป็นคำกวีเลยครับ <laughs> ฮูเลนก็บอกว่า เมืองคอนสแตนติโนเปิลของฉัน เมืองแบกแดดของฉันโอ้ ผู้หญิงของฉันซึ่งสวยงาม เออ ความรักของฉัน โอ้โหเป็นกวีนะครับ แล้วก็ ความรักที่ดวงตาเต็มเป็นเตรียมไปด้วย ความ เปล่งประกายอ่ะประมาณนี้ <laughs> ฉันจะร้อง และขอพรอยู่เสมอขอพรคุณอยู่เสมอเออ ฉัน ด้วยความรักจากสุดหัวใจ มาฮิมบาริออฟ <laughs> อ้าวลงตา เต็มไปด้วยน้ำตาฉันก็มีความสุขมากๆเออ เออคุณเลนก็บอกว่าด้วยกวีนี้ ของฝ่าพระบาทสุลต่านที่หนึ่งได้ส่งให้ฉันมันช่างงดงามไหมล่ะ <laughs> โอ้โห
It is good to see you.
เออมาการิก็ว่าโอ้ว้าว ฉันไม่เคยคาดหวังว่า เออ องค์จักรพรรดิของ อาณาจักรออตโตมันจะทรง หวานแหววเช่นนี้ <laughs> คุณเลนก็ว่า อันฝ่าพระบาทได้ สูญเสียผู้คนซึ่งนิยมชมชอบเพราะว่า อ่า คนที่ออตโตมันเกลียดฉันโอ้ ฮูเลนก็ว่าฉันได้ มาที่ วาลิสนี้เพื่อหวังว่าจะช่วยฝ่าพระบาท และผู้ซึ่งมีฉันมีความรักอย่างแท้จริงเออ มาร์กาเร็ตว่า คุณทั้งสองคนนี้จริงๆเลยช่างมีความเหมาะสมที่คือความรักต่อกันและกันนะเออ อ่าถูกต้องเลยมาร์กาเร็ตว่า โอ้พูดเสียงดังเลยมาร์กาเร็ตบอกว่า ฉันก็ในที่สุดก็จะได้ตัดสินใจฉันแล้วหลังจากที่ได้ยินเรื่องราวของคุณเออ ซาฟิเยว่าอะไรนะ อะไรที่คุณจะทำต่อไปเหรอคะอืม มาร์กาเร็ตก็บอกว่า ฉันก็จะได้บอกแม่ของฉัน ว่าฉันกำลังจะแต่งงานกับดุ๊ก กัสเออ ซึ่ง คุณจะ สนับสนุนฉันไหมเออ ซาฟิเยว่าอะไรนะอ๋อ ตอนนี้เลยเหรอคะดีเลยฉันจุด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  <laughs> ยังไม่แสดงความเห็นเท่าไหร่นะครับ ผู้เรียนว่าโอ้ องค์หญิงของ วาลิส ที่หนึ่ง แล้วก็ราชินีของ อาณาจักรออตโตมัน จะสนับสนุนการผจญภัยของคุณ <laughs> มาร์กาเร็ตและก็ฮูเลนก็ วิ่งออกไป ที่ประตูด้วยกันเลย โอ้โหใจร้อนใจร้อน ฮูเลนสุดตัน <laughs> ซาฟิเยว่าเออฉันเดาว่า เราคงจัดการเอาชนะ ใจของหล่อนได้แล้ว และฉันก็คิดว่าหวังว่า พวกเขาก็จะไปได้ด้วยดีอืม โอ้ตอนนี้ขึ้นให้ เยอะแยะเลยนะครับเป็นเฟรม อืม experience อืม อ่าเราไปที่วังเมืองมาเซ อ่ามันก็ได้มา มาหาคุณแม่ที่วังคุณแม่คะ <laughs> อ่าแคทเธอรีนก็เป็นแม่ มาร์กาเร็ตเหรอ อะไรนำคุณมาที่นี่เนี่ย การทูตของออตโตมันกำลังได้เริ่มขึ้นนะอืม ฮะ ราชินีแคทเธอรีน ว่าอ่าคุณทั้งสองคน ทำอะไรกับ มาร์กาเร็ตเหรอ อืมมาร์กาเร็ตบอกว่า พวกเขาเป็น คนหนึ่งซึ่ง ส่งกำลังใจให้ฉัน กล้าค่ะอืม ราชินีแคทเธอรีนว่า ฉันไม่มีความคิดอะไรที่คุณกำลังพูดตอนนี้เลยนะอืม ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเออ และสิ่งสำคัญ อ่าที่คุณได้ พูด จะต้องให้ชัดเจน ในฐานะของ เจ้าหญิงของ วาลิสเออ เออมาการเร็ตก็บอกว่า คุณแม่ ฉันจะแต่งงานค่ะ <laughs> เสียงดังเลย ราชินีแคทเธอรีนเออว่าไง แล้วคุณจะแต่งงานกับใครทันใด กระทันหันอย่างนั้นเหรอ แล้วใครที่ จะแต่งงานลูกจะแต่งงานด้วยอืม เออมากะ มากาเร็ต <laughs> มาการเร็ตบอกว่าดุกกัสค่ะเอออะไรนะ กัสเหรอเอาละไม่รู้ว่าไงนะครับราชินีว่าละ ราชินีแคทเธอรีนว่า เจ้า จะทำอย่างนั้นไม่ได้ สิ่งซึ่ง เป็นเรื่องของครอบครัวนะอืม อ่าไม่เห็นด้วยแล้วแสดงว่าอืม มาการเร็ตสงสัยละ ราชินีก็บอกว่า กัส family เอ่อครอบครัวของกัสเป็น ฉลาดที่จะมามีความสัมพันธ์กับ สมาชิกราชวงศ์และจะได้ครอบคลุม ราชวงศ์ วาลิสนี้เออ แคทเธอรีนก็ราชินีแคทเธอรีนบอกว่า หลายครั้งแล้วที่ฉันได้บอกเจ้านะ อย่า ให้ อ๋อ อย่าไปหลงเสน่ห์ กับชาย <laughs> กับผู้ชาย <laughs> ราชินีก็บอกว่า เราจะต้องคิด ให้มากและหลายๆครั้งเลยอืม มาการเร็ต ลูกเขาบอกว่า ฉันก็ แน่ใจแล้วในเวลาครั้งนี้ค่ะ และมัน ทำให้ฉัน นำสิ่งนี้ ในสถานที่นี้ครั้งแรกเลยเออ แล้วก็ลูกเขานะมาการเร็ตก็บอกว่า แต่ฉันก็ ไม่ต้องการที่จะจุดๆๆอะไรเนี่ย จบสิ้นการแต่งงานกับ สามีซึ่งซึ่งฉันไม่ได้รักฉัน เหมือนคุณ คุณแม่โอ้กลายเป็นทะเลาะกัน <laughs> ไม่อยากแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักกันเออ โอ้ก็เสียงดังใส่กันแล้วเนี่ย ราชินีแคทเธอรีนว่า มาการเร็ตอืม ทำไมต้องทำอย่างนี้ ออกไปจาก ห้องของเจ้าแล้วก็ ปฏิเสธ สิ่งที่เจ้าได้ทำซะอืม โอ้ได้เถียงกันแล้วเนี่ยเออมันก็เลยว่า ตอนนี้ฉันเข้าใจว่าทำไม คุณพ่อ ดา อะไรอดอเรส ไดนา ขนาดที่ได้ สั่งให้คุณ มีชีวิตอยู่ เอออย่างนี้เนี่ยอ่าฮะ โอ้ยก็ฟื้นกันอย่างนี้ก็ น่าจะทะเลาะกันรุนแรงเลยมันก็เรียกว่า คุณนี่ก็ช่างใจร้ายยังเลย ฉันไม่สามารถมีลมหายใจ เมื่อฉันอยู่กับคุณโอ้โห มาการิตก็วิ่งออกไปจากห้องแล้วตายแล้วตายแล้ว มาการิต เออแม่เขา ตกใจเลย เอาเราเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย ซาฟิเยว่าไง ฮูเรนซุตตัน องค์ราชินี ฮูเรนฉันคิดว่าพวกเรา อาจจะผิดพลาดในการทำธุรกิจในการดำเนินเรื่องครั้งนี้แล้วนะเออ โอ้โห ฮูเรนว่าซาฟิเย นั่นคงไม่ใช่มี ความรักอื่นๆที่จะเกิดขึ้นเป็นประกายสำหรับคนซึ่ง ต่อต้านกับ พ่อแม่ของเขาอืม ซาฟิเยว่า องค์ราชินี ฮูเรน นั่นคงไม่ใช่เวลาที่จะหัวเราะนะคะ <laughs> เอาละอยู่ต่อหน้าราชินีแคทเธอรีนนะเอาดังนั้น แม้ว่าจะเป็นคณะทูตซึ่ง ได้มา ก่อเรื่องการแต่งงานของ ครอบครัว สมาชิกราชวงศ์วาลิสอย่างนั้นเหรอ <laughs> เอาเราไม่พอใจละ ราชินีแคทเธอรีน บอกว่า ทำไมช่าง หยาบคายอย่างนี้ได้โปรดออกไปโอ้โมโหโมโหใส่แล้ว <laughs> โอ้ก็เป็นเรื่องที่ผิดคาดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสำนักงานเมืองของเมืองมาเซนะครับ